เอาละครับ ขออนุญาตแล้วกันนะครับผมนะขออนุญาตแล้วกันนะครับสวัสดีครับผมสวัสดีผู้ชมทุกคนกันด้วยแล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยแล้วกันนะครับผม เดี๋ยวคลิปนี้ครับผมเป็นคลิปอ่า อี พี ที่สามนะครับสำหรับการเอ่อทำถนนนะครับผมนะ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเอาสิบล้อพ่วงนะไปรับอ่ารถเอ้ยไปรับหิน ไปรับดินไปรับอะไรสักอย่างนึงแหละที่เหมืองนะครับผม <laughs> นะครับผมแล้วก็เดี๋ยวจะไปเทที่หน้างานแล้วกันนะครับผมนะก็กำลังเติมน้ำมันอยู่นะครับผมกำลังแวะปั๊มเติมน้ำมันอะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะขออนุญาตแล้วกันนะครับผมนะนี่โอ้โหวันนี้อยู่กับดำ สิบล้อดำนะครับผมนี่สวยงามมากนะครับ ไปเดี๋ยวเราจะเดินทางไปกันเลยครับผมก็เติมน้ำมันเต็มถังเรียบร้อยนะครับ วันนี้วิ่งดินนะทุกคนนะวิ่งดินด้วยมีงานแมคโครด้วยแล้วกันนะทุกคนนะก็ จะดูหน้าหรือจะดูกันบังคับอ่ะ <laughs> ไม่รู้จะดูไงดูกันบังคับแล้วกันนะ โอเคดูกันบังคับแล้วกันนะทุกคนนะ เพราะว่าผมจะบังคับจอยตัวนี้แล้วกันนะครับทุกคน โอเคไปกันเลยครับเอ๊ะจอยตัวนี้ดีกว่าปะจะเอาจอยตัวนี้ดีกว่านะครับทุกคนครับไปเลย คุณ นี่ครับผมก็จอยตัวนี้มันขับง่ายกว่านะครับ ไปเลยครับผมไปเลยครับสวัสดีครับ โอ้เสียงรถ กระหึ่มมากครับเดี๋ยวผมเอาเสียงเพลงลงอีกก่อน เสียงรถมันกระหึ่มชิบหายเลยนะครับแม่ ไปเลยครับผม ขออนุญาตแล้วกันนะครับ <laughs> ไปครับผมนะครับเออบุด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  ไปเลยครับผมนี่โอ้ผมเพิ่งเคยเล่นรถพ่วงครั้งแรกแล้วเนี่ย เพิ่งเคยวิ่งดินนะเพิ่งเคยวิ่งงานครั้งแรกนะครับทุกคนครับนี่ โอ้เสียงท่อแม่งลั่นชิบหายเลย วันนี้เราเราจะไปที่เหมืองนะทุกคนนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ยเข้าป่าโอ้โห ใส่ต้นกล้วยเต็มๆเลยครับผมนะ เดี๋ยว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 อะไรของมันวะเนี่ย โอ้ยมันมัวแต่หันหลังนี่แหละ ไอ้หันหลังไอ้กล้องหันหลังเนี่ย เนี่ยเนี่ยเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยหันหลังมันชอบหันหลังอย่างเงี้ย อีนอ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  ล่วงไปแล้วครับหนึ่งครับผมนะ ล่วงไปแล้วหนึ่งครับ เอ๊ะทำไมรถคันนี้มันรู้สึกเหมือนเหมือนมันไม่มีแรงไหลเลยวะพอพอพอผมปล่อยคันเร่งปุ๊บแม่งมันรู้สึกมันจะหยุดวิ่งทันทีเลยครับ ดูปล่อยคันเร่งนะครับแมวดูดิเหมือนเราเบรกอะที่จริงผมไม่ได้เบรกนะทุกคนนะ อะไรของพี่เก๋ครับเนี่ย อ่า นั่นน่ะนี่ผมก็เลี้ยวไปนะ เราผมไม่ได้ล็อกลูกแล้วล็อกลูกใช้เวลาในตอนใช้เวลาตอนถอยนะครับ โอเค ไปครับผม สวัสดีครับผมจะไปทางนี้เลยแล้วกันนะครับผมเลี้ยวซ้ายไปนะครับ อ๋อจะจ้วเลยครับผมจะจ้วเลยครับ เออ นี่ครับผมก็วิ่งดินนะผมไปซื้อหินนะครับ ซื้อหินนะครับสวัสดีครับซื้อหินนะครับ จวดเลยครับผมโอ้สิ่งยิบหายเลยวู้วิ่งเป็นร้อยเลยวะเนี่ย ทางมึงไม่หลุมไม่หลุมสักแอะเลยเหรอวะเนี่ย <laughs> ให้ตายเถอะซาร่า ทางไม่มีหลุมสักแอะเลยครับผมโอ้ทางอย่างดีอ่ะใครทำทางวะเนี่ยอือหือ ใช่เราหรือเปล่าวะเนี่ย เออแล้วผมก็ตรงไปเลยครับทุกคน ตรงยวดไปเลยครับอ๋อ โคตรไกลอ่ะทุกคนดูดิ เออวันนี้มาซื้อดินนะครับผมนะ ก็เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะครับนะ โอ้เบรกอย่างดีเลยรถคันนี้ ไปครับผมเราก็จะขับมองนี้นะเพราะว่าเราจะไต่เหมืองแล้วนะครับ เออไต่เหมืองนะครับทุกคนครับเราก็จะวิ่งวนนะครับเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวานะครับทางเส้นนี้นะครับ หวังว่ารถจะไม่คว่ำนะทุกคนนะหวังว่านะ โอ้ดูเสียงท่อดิอย่างลั่นเลยครับ ขออภัยนะผมถ้าไม่ได้ยินเสียงท่อนะครับ แต่มันลั่นจริงนะทุกคน เออเยอะอย่าตกนะอย่าตกนะผมกลัวเสียวเสียวชิบหายเลยครับเสียวมากๆเลยนะ เฮ้ยทำไมขึ้นขึ้นเนินไม่ไหววะเนี่ย โอ้ โหเสียงท่อแม่งลั่นชิบหายดูควันเลยควันดำนะครับผม เปลี่ยนน้ำมันเครื่องบ้างแล้วนะพี่ โอ้ อ๋ออ๋อมีคลัตช์มีเบรกด้วยนะครับทุกคนนะเห็นเห็นคลัตช์เห็นเบรกเห็นเกียร์ด้วยนะครับ อันนี้คือมวงอ่ามวงสาวครับผม มวงเด็กครับนี่มวงสาว ถ้าสาวขึ้นมาด้วยก็จะนั่งข้างหลังนะครับผม <laughs> ไปแล้วผมถึงแล้วครับสวัสดีครับเหมืองครับมารับมารับดินที่เหมืองนะครับทุกคนครับ นี่ประมาณนี้นะครับผมนี่ สวัสดีครับสวัสดีครับ อ่าทางไอ้ฝั่งซ้ายนี่ไว้สำหรับทางออกนะทุกคนนะ ไว้สำหรับตอนออกนะครับชั่งน้ำหนักนะครับ อันนี้เรามาฝั่งฝั่งขวานะครับทุกคน จากนั้นก็วิ่งวนลงไปเลยครับผมนะดูอยู่ในเหมืองนู่นนะครับไกลมากเลย นะครับ สวัสดีครับไปแล้วผมลงเหมืองไปเลยครับ เราแต่เราไม่ได้ไปขุดนะทุกคนนะเราไม่ได้ขุดครับเรามารับดินนะครับผมสวัสดีครับ โอ้โหเฮ้ยมาหาปลาตรงนี้ดีกว่ามั้งเนี่ย <laughs> หาปลาดีกว่ามั้งเนี่ย มีแต่หินนะครับทุกคนดูดิ โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้หลุมเยอะมากเลยครับ หลุมเยอะจริงครับโอ้ดูดิ สุดยอดไปเลยนะครับ มาแล้วครับผมมาแล้วครับมาถึงแล้วครับ ไอ้เหี้ยมึงวิ่งในเหมืองมึงวิ่งเกือบร้อยเลยเหรอวะเนี่ยโอ้โห โหดเกินลูกพี่พี่แกจะโหดเกินวิ่งเป็นร้อยเลยวิ่งในเหมืองอ่ะ โอ้สวัสดีครับพี่โอ้พี่สงสัยพี่แกก็มาเอาอันนี้เหมือนกันครับ พี่แกก็มาเอาเอ่อมาเอาดินเหมือนกันนะครับทุกคนครับ มาเอาหินเหมือนกับกับมาเอาหินเหมือนกับเรานี่แหละนะครับ นี่ครับผมก็ออกอะไรครับผมนี่ผมใช้จอยตัวนี้ครับในการบังคับรถคันนี้อยู่นะครับทุกคน ก็ดูไปเรื่อยๆนะครับนี่ครับผมถึงแล้วครับ <laughs> บีบแต่กันตีที่ผ่ายเลย โอเคครับผมขอดินแปดสิบร้อยตันครับผมนะ เอามันมีอะไรให้เลือกบ้างอ่ะ มีอันเดียวเองเหรอวะ โอ้มีอันเดียวเองนะครับโอเคอันเดียวก็อันเดียวนี่แหละ หินขาวๆครับผมไม่รู้ว่าคืออะไรครับแต่ว่าผมก็ไปอย่างนั้นแหละนะครับผม มัน <laughs> เป็นขาวๆนะครับไม่รู้เหมือนกันว่ามันคืออะไรนะครับ เอาทั้งแม่ทั้งลูกเลยนะทุกคนนะ โอเคผมระหว่างนี้เราก็โอ้โหดูเนี่ยมันมีขาวๆผมไม่รู้ว่าตักได้หรือเปล่านะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะครับผม อันนี้มันรถขับได้หรือเปล่าเฮ้ยขับได้ด้วยวะเนี่ย เฮ้ยขับได้ด้วยวะ เอ้าเย็ดเข้ลองลองดูดิลองดูดิ ซนชิบหายเลย แล้วมันยกไงวะเนี่ย ยกไงวะเนี่ย เอานี่นี่นี่ยกได้แล้วยกได้แล้วเอ้ยเอ้ยขับได้ขับได้ ตักได้หรือเปล่าเนี่ย เออตักไม่ได้วะเนี่ย หรือผมต้องซื้อที่ก่อนวะเดี๋ยวผมต้องซื้อที่ดูก่อนนะครับ เอ่อพื้นที่เหมืองพื้นที่เหมืองเหมืองเราอยู่ไหนวะนี่นี่นี่เหมืองเหมืองเหมือง เหมืองกูอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> นี่นี่เหมืองอยู่ในเหมืองอยู่นี่ ซื้อที่ก่อนดิ เผื่อมันจะตักได้ ตักได้หรือเปล่าวะเนี่ยน่าจะตักได้นะ ทำไมมันตักไม่ได้วะเนี่ย ซนชิบหายเฮ้ยนี่ไงตักได้นี่ ตักได้ครับทุกคนครับนี่โอ้โห ทำไมเราไม่มาตักวะ <laughs> ไม่ต้องครับผมเราอ่าเอาจากไอ้นี่ครับผมนะซนชิบหายครับทุกคนครับซนมากเลย <laughs> ซนชิบหายมาขับรถเขาเล่นเฉยเลย แงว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 แล้วมันเอาเข้ายังไงวะเนี่ยอ๋อนี่ไง <laughs> มันตักมันมาเอารถมาขับรถเขาเล่นเฉยอะไรวะเนี่ยอะไรครับเนี่ยอือ ปึ๊บเทออกแล้วผม ตุ่มนี่ แวบ ปึ๊บนี่ครับผม ปึ๊บนี่เดินหน้าโอ้เต็มเลยนี่หว่า ปึ๊บเฮ้ยรถแม่งช้าชิบหายว่ะ ไม่ได้เรื่องเลยว่ะเทจ้วงออกครับผมนะ โอเคโอเคขอบใจมากพี่ขอบใจมาก ขอบใจมากขอบใจมากติดแล้วติดแงกแล้วผม <laughs> รถเขาติดแงกแล้วครับผม หนีเดี๋ยวผมรออะไรครับรถเขาติดแงกแล้วครับ แฟแฟอันนี้ได้เท่าไหร่แล้วเนี่ยผมจะเอาไปสองพ่วงเลยนะทุกคนนะ โอเค ปึ๊บอ่ากด R กด Enter โอเคเอ่อกดปิดปิดตัวไหนวะกด X เหรอ เอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อีบ้ากด G กด X โอเคปิดแล้วผมนะ นะครับผมนี่ เอาเต็มเลยลูกพี่เอาเต็มเลยเต็มเลย ไอ้เหี้ยเก้านาทีแล้วโอ้โหให้ตายเดี๋ยว คลิปนี้ต้องเอ่อคลิปนี้จะเป็นคลิปสุดท้ายนะครับผมที่ จะทำการเอ่อ ไอ้นี่ครับผมนะโอ้คุมผ้าใบสวยงามมากครับ ไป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 เต็มยัง เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะทุกคนนะ คลิปนี้ต้องเป็นถนนให้ได้นะทุกคน <laughs> เป็นถนนให้ได้โอเคครับผมกดอ่า กด X นะครับผมกด X เพื่อคุมผ้าใบนะโอ้รถหนักพอสมควรนะเนี่ย ไปครับผมนะโอ้หนักแล้วกูจะไปทางไหนวะเนี่ยอ๋อต้องอ้อมเหรอต้องวนกลับ เฮ้ยรถหนักเลยนะทุกคนนะ มันหนักเห็นเห็นเลยนะล็อกลูกตัวไหนวะนะล็อกลูกกดไฟ แล้วผมจะกลับรถยังไงวะเนี่ย เฮ้ยทำไมรถมันหนักอย่างเงี้ย เฮ้ยเชี่ยเวนแล้วไงกูจะกลับรถยังไงวะเนี่ยอุ้ยผมน่าจะกลับรถก่อนเนาะค่อยมาไอ้นี่ค่อยมาเติมไม่เป็นไรได้อยู่ เฮ้ยผมจะขึ้นเหมืองไหวไหมเนี่ยทุกคนรถมันหนักจริงนะเนี่ย ดูดิ เฮ้ยชิบหายแล้วกู <laughs> ไหวปะเนาะ ไหวปะเนาะไหวปะเนาะ เราต้องไหวครับผมเพราะว่ารถเราแรงครับ ดูครับโอ้โหมีแต่ขึ้นอย่างเดียวเลยนะทีเนี้ย ขึ้นอย่างเดียวเลยนะ <laughs> ขึ้นอย่างเดียวเลยครับผมไป ไปไปให้ได้ไปให้ได้ต้องไปให้ได้ต้องไปให้ได้ ไปได้ครับผมนะต้องไปให้ได้นะครับ อ่าที่จริงคลิปแบบนี้ต้องต้องถ่ายหน้านะเนี่ย <laughs> มาถ่ายมือทำไมวะเนี่ยโอ้โหไม่ไหวแล้วเนี่ย ไม่ไหวว่ะทุกคน รถไม่แรงนะครับ เออ โอ้รถไม่แรงเลยว่ะอะไรวะเนี่ยโอ้ อะไรของพี่แกครับเนี่ย <laughs> รถไม่แรงโอ้ ดูมันขึ้นแทบไม่ได้เลยนะทุกคนนะ โอ้ตาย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  ไหวปะเนาะไหวปะเนาะไหวปะเนาะ เฮ้ยรถรถมันหนักเห็นเห็นเลยนะครับ มันหนักแบบเห็นได้ชัดเลยอ่ะนะครับทุกคน <laughs> ไปครับผมนะ เนี่ยมันหนักแบบ รู้สึกมันจะน่วมเนียมน่วมเนียมเยอะกว่าเดิมนะครับ คืออาการของรถหนักนะครับทุกคน โอ้ ไปครับผมนะ ปึ๊บโอ้เหยียบยี่แปดเลยครับทุกคน <laughs> ยี่แปดเลยครับตอนนี้ครับโอ้ โอ้ ไปแล้วผม อ่าไหวบ่เนาะไหวบ่เนาะตกเหวซวยเลยนะ <laughs> นู่นครับยังมีขึ้นอีกนะเนี่ยโอ้นู่นขึ้นไปนู่นเลยครับ โอ้โห นู่นครับผมเรา ลงมาจากข้างเออเราขึ้นมาจากข้างบนนะครับ ขึ้นมาจากข้างล่างนะทุกคน อุ้ยขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับนี่ ยี่สิบหกครับผม ตอนนี้ยังยี่สิบหกอยู่นะครับทุกคน โอ้ สุดยอดไปเลยนะทุกคน <laughs> อันนี้คือผมวิ่งดินครั้งแรกนะเนี่ยผมเพิ่งเคยวิ่งนะเนี่ย เพิ่งเคยมารับงานนะเนี่ย ปกติผมจะเล่นแต่ไปโครถเกี่ยวนะทุกคนนะ โอ้ มา ปื้อไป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  เฮ้ยทำไมมันช้าจังวะเนี่ยโอ้ช้าชิบหายไป ช้ามากๆเลยนะทุกคน <laughs> ช้าชิบหายเลย โอ้ไปเร็ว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  เออไหวบ่เนาะไหวบ่เนาะลูกพี่เนาะ เฮ้ยแต่มันก็ขึ้นไหวนะถึงมันจะช้าก็ตามนะครับเฮ้ยคว่ำคว่ำ โอ้ โอ้หลุมยังใหญ่เลยไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็นเดี๋ยวชั่งน้ำหนักก่อนนะครับผม ขออนุญาตชั่งน้ำหนักเลยนะครับผม นี่ ขออนุญาตชั่งน้ำหนักนะครับ มึงจะวิ่งขึ้นตาชั่งไหวไหม <laughs> อ่ามันชั่งสองพ่วงได้ไหมน่าจะได้ครับ ทั้งหมดสองพ่วงอ่าเท่าไหร่ กี่กิโล ทำไมถอยไม่ได้วะเนี่ย ล้อหน้าก็ตกเนี่ย อ๋อมันปิดแล้ว โอเคโอเค ปิดแล้วครับผม อ่าได้เท่าไหร่ก็ค่อยว่ากันเนาะ <laughs> ไปครับผมนะ โอ้กว่าจะถึงหน้างานได้ทีนี้ ผมจะออกขวาไปเลยแล้วกันนะทุกคนนะ มันจะได้ทางง่ายๆนะครับ โอ้โหไหวหรือเปล่าวะเนี่ยเฮ้ยออกขวาไม่ได้มันเอียง มันเนินเป็นเนินนะครับ โอ้ยตายมีแต่ขึ้นเนินนะเนี่ยทางเนี่ย โอ้โห ตายแล้วทุกคน <laughs> ผมคิดว่าไม่น่าได้อะผม คิดว่ามันจะไม่จบหรอกคลิปนี้ นะครับผมนะ มือไม่ได้จบไม่จบก็ต้องจบอ่ะนะครับ ไปครับผมนะตัวอะไรครับผมนะ ทำไมมันช้าจังวะเนี่ยเร็วๆหน่อยเลยลูกพี่ โอ้โหลูกพี่เอ้ยมึงเอาแมคโครมาดันไหมเนี่ย <laughs> เรียบร้อยครับผมนะ เอ้าทำไงอะทีนี้กู เฮ้ยชิบหายแล้วทุกคนครับเรียบร้อยครับผม เอ้า กูจะทำไงวะทีนี้ เดี๋ยวผมกดอ่า กด Y ครับผมเพื่อล็อกลูกก่อนแล้วกันนะทุกคนนะกด Y เฮ้ยเชี่ย ล็อกไม่ได้ด้วยเหรอวะเนี่ย เวแล้วไงกูขึ้นเนินไม่ได้ รถมันขึ้นไม่ได้ เอ่อรู้สึกว่ามันต้องตรงตั้งตรงๆก่อนแล้วกันนะทุกคนมันถึงจะล็อกได้นะ เฮ้ยไปขยับแล้วขยับแล้ว โอ้รถกูไม่ขยับเลย โอ้ยหนู บอกขยับเลยให้ตาย <laughs> โอเคครับเดี๋ยวผมจะเอ่อไป คือมันไปไม่ได้จริงครับผมต้องทำการไปอ่า ทำการอะไรนี่นะทุกคนครับ อ่าเขาเรียกว่าอะไรปูปูทางนะทุกคนเดี๋ยวผมจะให้ดูการอ่าบังคับคีย์บอร์ดกับเมาส์นะครับทุกคน <laughs> นะผมดูทำไมวะ <laughs> โอเค คีย์บอร์ดมันก็เห็นได้เท่านี้นะทุกคนครับอ่า โอเคประมาณนี้แล้วกันนะทุกคนนะ เนี่ยก็กดประมาณนี้เดี๋ยวผมจะบังคับให้ดูแล้วกันนะผมจะซื้อเป็นดินก่อนแล้วกันนะทุกคนเป็นบางบางเป็นดิน ดินก่อนแล้วกันนะครับ นี่นี่นี่ดินตัวนี้นะครับผมนะก็กดนี้เพื่อขยายนะครับปึ๊บปึ๊บ วางดินตัวนี้เสร็จปุ๊บก็วางหินเลยนะครับสมมุติว่า <laughs> สมมุติว่าเราดินมาเทแล้วนะทุกคนนะนี่สมมุติว่าเราหินมาเทแล้วนะครับแล้วก็รีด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 ไปเลยนะทุกคนนะ นี่โอเคครับผมประมาณนี้เลยครับผมนะนะครับผมก็จะเป็นทางให้เราดีๆเลยนี่แหละนะครับ ปึ๊บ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  ปึ๊บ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 ง่ายๆครับผม ทำในเกมเลยนะครับ แต่ว่าก็จะเฉียงเฉียงนิดนึงนะ <laughs> มันเฉียงเฉียงอ่ะมัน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 ไม่ตรงอ่ะ อันนี้แมคโครของเรานะครับแล้วเราก็จะมาย้ายกลับแล้วนะ ปึ๊บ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 นี่ โอเคผมประมาณนี้เลยครับทุกคน ปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วเราก็จะหินมาวางไว้นะครับทุกคน เสร็จแล้วก็จะเอาหิน กดแท็บนะครับหาหินนี่ไงหินเมื่อกี้เลยทำไมวะเนี่ย ปึ๊บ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 นี่หินหินหินอ่านี่มันก็จะเป็น ถนนแล้วนะครับผมนี่ เป็นถนนยังเป็นถนนยังเป็นแล้วนะครับผม นะซึ่งถนนแม่งก็อะไรก็ไม่รู้ <laughs> แม่งรถดินแม่งไม่แรงยิบหายเลยครับโอ้โห ขึ้นเนินก็ไม่ได้นะทุกคน <laughs> ไม่แรงมากๆเลยว่ะโอ้ยตายเลย เรียบร้อยครับผมนะก็จะมีตอนนิดๆหน่อยๆนะครับทุกคน <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ แมคโครไม่ได้กดดอกให้ ไม่ได้ขุดไม่ได้ขุดไม่ไม่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่กดนะครับผมไม่ได้ขุดออกให้นะครับผม เนี่ยประมาณนี้ครับผมก็อยากจะเสริมหญ้านิดหน่อยแล้วก็เสริมได้นะครับก็กดแท็บหาหญ้าครับผม หาหญ้าหาหญ้าหาหญ้าปุ๊บนี่ครับก็ เสริมหญ้านิดๆหน่อยๆได้นะครับนี่ปุ๊บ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 นี่ก็นิดๆหน่อยๆนะครับผม นี่ มันนิดไม่นิดไม่หน่อยแล้วเลยประมาณ <laughs> อ่าวันนี้ผมก็เรียบร้อยครับผมก็เป็นถนนเรียบร้อยแล้วครับถนนตัดผ่านนะครับนี่โอ้โห เราสามารถมาทำอ่าการเกษตรได้รถที่ไม่ต้องวิ่งอ้อมนะทุกคนนะนี่ครับประมาณนี้เลยครับผม นี่ครับ มานี้เลย อ่านี่ก็เป็นหญ้าอะไรวะเนี่ยอ๋อเป็นพุ่มหญ้านะครับผม พุ่มหญ้านะครับ อันนี้เลยครับทุกคนครับก็สำหรับงานนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะทุกคนนะสาม อี พี ด้วยกันนะครับ ก็ อ่าเดี๋ยวงานวิ่งดินก็เดี๋ยวถ้าอ่าอยากให้มีก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยแล้วกันนะครับ ส่วนคลิปนี้ก็จบไปเพียงเท่านี้แล้วกันนะทุกคนนะ นะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ อ่าอยากให้ทำงานอะไรก็คอมเมนต์บอกได้เลยแล้วกันนะเดี๋ยวพรุ่งนี้อ่าเดี๋ยวพาเกี่ยวข้าวโพดกันแล้วกันนะทุกคน <laughs> พาเกี่ยวข้าวโพดนะไม่ได้เกี่ยวนานแล้วโอเคเดี๋ยววางวางพุ่มหญ้าไปก่อนแล้วกันนะครับนี่ ปึ๊บอ่า มันทำหญ้าตรงกลางนี้ยังไงวะเนี่ย <laughs> ทำไม่รู้ไม่รู้ทำไม่เป็นนะครับ ประมาณนี้นะทุกคนก็เป็นถนนเรียบร้อยแล้วนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่เดี๋ยวพาชมผลงานผลงานป้าอะไรเรา นี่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 พาชมผลงาน เฮ้ยเอาเรื่อยอยู่นะ เรียบร้อยครับถนนเราก็มาโผล่ตรงนี้เรียบร้อยนะครับผม นี่แล้วก็ถนนตัดผ่านนะครับทุกคนเจอกันใหม่คลิปหน้าครับนี่เสร็จเรียบร้อยครับทุกคน โอ้รถก็แม่งก็ช้า ไม่ทันใจวัยรุ่นเลยนะครับผม <laughs> เอาละครับไปแล้วครับผมไปแล้วครับสวัสดีครับ